สวัสดีวันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ วันนี้นะคะน้องวิพามาดูอีกแล้วนะคะ เป็นตู้โชว์นะคะ หลังนี้เป็นไม้สักแท้เป็นไม้สักแก่ด้วยนะคะคุณผู้ชม มันจะเป็นออกสไตล์แบบเหลี่ยมๆโมเดิร์นแบบนี้นะคะ นี่ลักษณะของด้านข้างแบบนี้นะคะอ่าแล้วก็ตัวเนี้ยความลึกตรงเนี้ยสามสิบห้า เซนความกว้างจากซ้ายไปขวานะ ความกว้างหรือความยาวจากซ้ายไปขวา หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรจะเป็นแบบสามบานเปิดแล้วมีมีขาแหลมๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นไม้สักแท้นะ ไม้สักแท้ซึ่งเอ่อเวลาอันเนี้ยไม้แก่นะไม้แก่นะคะคุณผู้ชมไม้แก่เนี่ยดูดูจากสี ดูจากลายเสี้ยนดูจากสีก็รู้เลยนะคะอ่ะคุณผู้ชมอ่ะให้น้องวิเปิดเลยค่ะ มันจะเป็นลักษณะสไตล์โมเดิร์นถ้าเอาไปตั้งติดกันเนี่ยก็ได้นะคะคุณผู้ชม แต่ถ้าคุณผู้ชมจะเอาไปตั้งติดกันแล้วเอาแบบไม่มีขาก็สั่งได้นะคะคุณผู้ชม อย่างบางคนเนี่ยถ้าจะเอาไปใส่แฟ้มเนี่ยต้องรบกวนขอขนาดของแฟ้มด้วยว่าแฟ้มแต่ละยี่ห้อเนี่ยบางทีมันไม่เท่ากันนะ เดี๋ยวนี้ยุคนี้มันจะมีหลายขนาดนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ถ้าไงมาชมของจริงได้เลย ที่ร้านบ้านปัญญานะคะ มาพบกับพวกเราทีมงานบ้านปัญญาได้ทุกวันเลยที่นนทบุรีติดถนนราชพฤกษ์โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แล้วก็เว็บไซต์ก็คือเป็น บี เอ็น พี furniture ดอท คอม ตามที่อยู่ข้างในนี้เลยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนก็ขอให้มีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ